สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้เดี๋ยวสิพามาเบิ่งแม่แดงเฮ็ดอีหยังเด้อแม่แดง นี่ เดี๋ยวผมสิตั้งกล้อง เดี๋ยวผมสิให้แม่แดงมาเบิ่งว่ายายผมกำลังเฮ็ดอีหยังเดี๋ยวพี่น้องห้ามบอกผู้ใดนะครับ เดี๋ยวมันหลงครับไปเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมสิเอ่อซูมคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งพี่แม่แดงแม่แดงมองกล้องเห็นบ่นี่ครับนี่ นี่ นี่เห็นยายผมกำลังเฮ็ดอีหยังครับนี่ เอาล่ะครับคลิปนี้ก็บ่มีหยังมากดอกพี่น้องแค่ไร้สาระซื่อๆแค่มันก็คือว่ามันไร้สาระมื้อนี้เดี๋ยวมาเบิ่งแม่แดงเฮ็ดอันนี้กัน นี่เห็นไปนี่ที่ผมถืออยู่นี่ได้จักอันแล้วแม่อันนี้อยู่กับช่องนี่บ่าวเดลชีวิตดั้งเดิมนะครับผม ในขณะมื้อนี้ผม กับยายแดงกะมานั่งเบิ่งนำกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้แม่ผมกะคุยธุระกับพ่ออยู่ ตอนนี้แม่ผมอยู่นอกครับ
เอาสิเว้าหยังไปทั่วเลย
แม่ผมก็คุยธุระนะครับอ่าคลิปนี้กะผู้ใดชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พร้อมแม่แดงสวัสดีครับ เอฟ ซี ก่อน
แม่เอี่ยม
สวัสดีครับก่อนเร็วๆครับครับผู้ใดชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ดีครับ
เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม นี่ยายกำลังเฮ็ดอันนี้ครับ นี่
เอาปิดกล้องก็คือบ่เซาไปเว้าต่ออยู่
เอาคลิปนี้กะสวัสดีครับ
ดีครับ
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวผมเอาคลิปอื่นลงนะครับ